<laughs> เรานักเรียนปี3ของโฮเซนเขาก็ได้พูดถึงดินนาแมนว่าให้ระวังหมอนี่ไว้ให้ดีเพราะว่าฝีมือมันเจ๋งเอาเรื่องแต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นแค่ข่าวลือมันก็เป็นนักเรียนเหมือนกับพวกเรายังไม่เจอด้วยตาของตัวเองจะกลัวอะไรวะแล้วพวกเขาก็เริ่มทำตามแผน2วันต่อมาบูที่กำลังพูดคุยกับโบย่าอยู่นั้นเขาก็ได้บอกว่าตอนนี้พรรคคุโรทากิได้เลือกรองประธานคนใหม่แล้วนั่นก็คือโอซามุแล้วทางซูซูรันล่ะเป็นยังไงบ้างเพื่อนผมก็บอกว่าตอนนี้มาโคได้คบกับเด็กโรงเรียนมาสื่ออยู่บูที่ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกอิจฉาและอยากให้มาโคติดต่อสาวให้กับเขาเหมือนกันตัวบูนั้นยังเตือนอีกว่าให้ระวังพวกโอเซนไว้ด้วยและเขาก็จากไปปองนั้นได้ไปเอามอไซค์ที่จอดไว้ริมถนนส่วนโบยาที่รอปงอยู่นั้นเขาก็ได้เจอเข้ากับพวกโอเซนที่ยกพวกมาไล่กระทืบเขาโบยาก็ได้หนีเอาตัวรอดจากพวกมันมาได้จนเกือบจะสำเร็จในขณะที่เขากำลังหนีขึ้นสะพานลอยอยู่นั้นเขาก็ได้ถูกหนึ่งในหัวโจกของโฮเซนถีบเข้าไปที่หน้าของเขาจนกระเด็นตกบันไดสะง่องลงไปทางด้านปงก็ได้ถูกพวกมันจัดการเช่นกันปงได้แบกสังขารมาอย่างสะบักสะบอมและได้มาเจอกับโบยาที่ถูกล่ามโซ่ไว้อย่างน่าอนาถในวันต่อๆมาข่าวของโบยาที่โดนพวกโฮเซนเล่นงานก็ได้แพร่ออกไปพวกคุโรทากิที่ได้รู้ข่าวลูกน้องของเขาจึงบอกว่าพี่น้องของเราโดนเล่นงานพวกเราก็จะต้องออกโรงบ้างแล้วลูกพี่แต่บูและคูฮูคาคู่ได้บอกว่าถ้าเรายื่นมือเข้าไปช่วยก็เท่ากับซูซูรันไก่แพ้โบยามันเป็นคนไม่ยอมอะไรง่ายๆอยู่แล้วต้องปล่อยให้พวกซูซูรันเขาจัดการไปมันไม่ใช่เรื่องของพวกเราที่ควรเข้าไปยุ่งอีกอย่างซูซูรันกับโฮเซนก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานทำสงครามกันมาอยู่หลายรอบทางด้านบันโดก็ได้มาเจอกับเซนดาที่ตอนนี้ได้งานทำแล้วเซนดาก็ได้ชวนบันโดกับยามาสกิให้มาทำด้วยหากนายสนใจก็ติดต่อมานะเพื่อนและเขาก็จากกันทางด้านซูซูรันที่ตอนนี้กำลังวุ่นวายจากการลุกลามของพวกโฮเซนที่มาดักเล่นงานพวกเขาไปหลายคนแล้วฮิโรมิกับมาโคก็ได้หายตัวไปได้ทำให้พวกเพื่อนของเขาเป็นกังวลยาสึดาจึงพูดปลุกใจพวกอากุสึให้ปกป้องซูซูรันจนกว่าพวกโบยาจะกลับมาทางฮิโรมินั้นเขาก็ได้ไปพบกับรุ่นพี่เคนจิโร่จอมไทบุหรี่สูบเช่นเคยและพวกเขาก็ได้พูดคุยถึงเรื่องมัธยมโฮเซนเมื่อครั้งในอดีตพวกซูซูรันนั้นเคยทำศึกกับพวกโฮเซนกันอย่างรุนแรงและหัวเรือของฝั่งโฮเซนที่มีชื่อว่าบิโต้ถูกเด็กซูซูรันปี3แทงตายตั้งแต่นั้นมาสงครามก็ได้ยุติลงต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยุ่งกันทางด้านมาโคนั้นเขาก็ได้บู๊กับพวกโฮเซนที่ยกพวกมาดักเล่นงานเขาและเขาก็ถูกชายที่เป็น1ใน3ของพี่น้องบิโต้บุกเข้ามาจัดการกระทืบเขาจนสะง่องลงไปวันต่อมาพวกฮิโรมิเขาก็ได้รู้ข่าวที่มาโคถูกจัดการด้วยโลนโฮเซนเพียง5คนแต่ฮิโรมิบอกว่ามาโคไม่น่าจะถูกจัดการด้วยจำนวนคนเพียงเท่านี้เขาจึงสั่งให้อาคุสึไปตามสืบพวกโฮเซนว่ามีคนที่ชื่อบิโต้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือไม่ต่อมาพวกโฮเซนก็ได้เคลื่อนไหวอยู่ที่สถานีรถไฟแล้วและสั่งให้ลูกน้องออกล่าพวกซูซูรันเพื่อล่อพวกฮิโรมิออกมาพี่น้องบิโต้เด็กปีหนึ่งนั้น ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยยอมรับพวกรุ่นพี่มาจิดะเด็กปี 3 สักเท่าไหร่ พวกเขาได้มีปากเสียงกันเล็กน้อยถึงความเป็นผู้นำของมาจิดะทางด้านอาคุสึที่รู้ข่าวการมาเยือนของพวกโคเซนแล้วนั้น แทนที่เขาจะไปแจ้งกับพวกคิโรมิให้ทราบแต่เขากลับเลือกที่จะไปสู้กับพวกโคเซนแทนซะงั้น นั่นเพราะมาจากการที่ยาสึดะเคยพูดปลุกใจเขาไว้นั่นเอง อาคุสึได้เข้าต่อสู้กับพวกมาจิดะและก็ถูกซัดจนร่วงไป พวกคิโรมิที่รู้ข่าวจึงได้รีบมาช่วยอาคุสึไว้ และเข้าต่อสู้กับพวกมาจิดะ ในขณะที่มาจิดะกำลังจะชักมีดแทงเขา บันโดก็ได้มาช่วยและหักมีดออกจากมือมาจิดะฟันเข้าไปที่หน้าของเขา นั่นได้ทำให้มาจิดะได้ร้องยังหมา และก็ถูกบันโดต่อยซ้ำจนสงองลงไป เยดบันโดแม่งอย่างเฟี้ยว บันโดได้ช่วยพวกคิโรมิต่อสู้กับพวกมาจิดะจนร่วงลงไปทันใดนั้นบิโตคนน้องก็ออกโรง พวกมาจิดะได้สั่งให้บิโตจัดการกับพวกบันโดและฮิโรมิ แต่พวกเขาก็ถูกบิโตกระทืบซ้ำจนสงองลงไป บิโตบอกว่ากูไม่ใช่ลูกน้องของพวกมึงนะเว้ย ตอนนี้ตำรวจที่รู้เรื่องและกำลังมาไล่จับพวกเขา บิโตคนน้องจึงสั่งพวกโคเซนพักรบและนัดวันกับพวกคิโรมิค่อยมาสู้กันใหม่ในอีกสัปดาห์หน้า ที่ใต้สะพานโอคาวะตอน4 โมงเย็นพอหลังจากนี้ตำรวจจะต้องจับตาดูพวกเราอย่างเข้มงวดแน่นอน และแล้วคืนวันอันเงียบสงบก็ได้ผ่านไป1 สัปดาห์ พวกเขาก็ได้มาเจอกันที่ใต้สะพานโอคาวะตามที่นัดไว้ พวกคิโรมิที่คิดว่าอ่านเกมมาอย่างดีในศึกนี้ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เหนือความคาดหมายของพวกเขานั่นก็คือบิโต้คนพี่หัวหน้าของโงเซนที่แท้จริงก็ได้ปรากฏตัวออกมา และบันโดก็ได้โผล่มาสมทบกับพวกคิโรมิด้วยเช่นกัน บิโต้คนพี่หรือบิโต้ทัตสึยะนั้นก็ได้ถามพวกคิโรมิว่าต้องไปที่ไหนถึงจะเจอลินดาแมน นั่นมันหมายความว่าเขาไม่ได้เห็นพวกคิโรมิอยู่ในสายตาเลย แม่งหยามกันจัดคิโรมินั้นที่ได้ยินชื่อของบิโต้ทัตสึยะแล้ว เขาจึงรู้ในทันทีว่าพวกมันคือสามพี่น้องบิโต้อย่างแน่นอน เขาได้ถามไปว่าที่พวกแกมาเล่นงานพวกเรานั้นก็เพื่อล้างแค้นให้พี่ชายที่ตายไปแล้วงั้นเหรอทัตสึยะจึงตอบว่าเรื่องล้างแค้นเขาไม่ได้สนใจแล้ว สิ่งที่เขาทำไปนั้นก็เพื่อต้องการที่จะเหนือกว่าพี่ใหญ่บิโต้ของเขา นั่นก็คือล้มพวกสุสุรันพี่ใหญ่มักบอกเสมอว่าโรงเรียนพวกแกนั้นครองความยิ่งใหญ่มาโดยตลอด การโค่นสุสุรันได้ก็นับว่าเป็นยอดคนซึ่งหมายความว่าถ้าจัดการกับพวกแกได้ พวกเราก็จะเหนือกว่าพี่ใหญ่นั่นเอง พอพูดจบบันโดก็ขออาสาที่จะลุยกับทัตสึยะเอง ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น บันโดก็จำหน้าของทัตสึยะได้ว่า ในอดีตเมื่อสมัยที่เขาเข้าแก๊งบูโซใหม่ๆ หมอนี่เคยมีเรื่องกับพวกเขามาก่อน และกระทืบริวชินอยู่ฝ่ายเดียวจนแพ้ราบคาบ นับว่าเป็นชายอีกคนที่เคยล้มริวชินลงได้ และเป็นไปได้ว่าหมอนี่ฝีมืออาจจะเก่งกว่าโบยะ บันโดได้บอกให้ฮิโรมิจับตาดูฝีมือของเขาให้ดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามยื่นมือเข้ามาช่วย
หากคุณชอบคลิปผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเด้อครับเด้อ